อ่ะคลิปนี้เรามาเบิ่งเขาขึ้นมันคือเก่าครับย้ายมาอีกสวนแล้วสวนนั้นใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งตอนนี้กำลังมันใกล้สิเต็มท้ายแล้วนะส่วนท้ายอะใกล้สิเต็มแล้วครับก็ถอยมาหลายอยู่ได้ถอยเขามาเอาเนี่ย ที่แรกว่าสิมาเอาแจพี่ละก่อนวันนี้เปลี่ยนใจครับมามาเบิ่งว่ามันสิขึ้นได้บ่ได้ครับวางหันถอยเฮ็ดทางก็ขึ้นได้อยู่นะจังหวะนี้ว่าจังใดพอบ่อ่ะอันนี้เคียน modify เฮาก็แบกเทื่อละสามเทื่อละสี่ได้อยู่นะครับถ้ามันบ่ใหญ่ถ้าผามันบ่ใหญ่หลายมันบ่หลายเกินไปแบกได้นะครับเทื่อละสามละสี่ถอยไปได้สบายครับข้อดีของการเอาสิบล้อมาขนมันจัดไปสามสามถุงสามเข่งสามผายกสูงได้ประมาณห้าเมตรครับห้าเมตรบวกลบ บวกลบบ่เกินสามสิบสี่สิบเซนนะแต่ว่าฮอดห้าเมตรอยู่ครับ สูงอยู่เด้นี่ยกขึ้นสิบล้อได้สำบายอันนี้เป็นคอกเตี้ยครับผมคอกสูงก็ยกขึ้นได้ครับไอ้สิบล้อที่มันเป็นคอกสูงนั่นนะรอบนี้ว่าจังใดจัดไปสี่เข่งครับน้ำหนักก็เข่งละประมาณยี่สิบสามสิบโลครับผมใส่หลายมันก็จะบางจังหวะท้ายมันก็ยกครับรถมันเบาเนาะตามจริงเขาต้องเปลี่ยนผานอันนี้มาเอาผานเอ่อตัวปั่นใส่เนาะแต่บัดทีนี้มันเสียเวลาครับมันเสียเวลาเพราะว่าเราต้องไถสวนต่อไปนำนะขี้คร้านเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกก็ยกได้นะก็ไปทีละทีละหน่อยเอา เนี่ยถ้าเป็นไปได้เอาค้อนนั่นนี่ ค้อนไม้เนี่ยขึ้นไปมัดใส่นะเทิงนะ มัดใส่เทิงผานอันนั้นนะ โอ้รอบนี้จัดไปเต็มๆ จัดไปหาเลยครับผม บ่ใหญ่ เข่งบ่ใหญ่ครับยกหาก็ได้ครับ ขึ้นแบบสบาย เบิ่งความสูงนะ ประมาณเมตรกว่าสองเมตรพอดี มันสูงจากนั้นขึ้นไปนะ ที่มันยกได้อะจากขอบ ขอบกระบะเนี่ยขึ้นไป เกือบสองเมตร บ่แม่นต่ำๆนะครับ ขนาดของเครนยกครับ ท่อนแรกเนี่ยจะขนาดสามนิ้วนะ ท่อนที่สอง เป็นขนาดสองนิ้วแต่ว่าเราต้องเสริมเหล็กเข้าไป เสริมเหล็ก แผ่นเหล็กแบนเข้าไปครับ เพื่อที่สิให้มันใส่ได้นะ ปกติมันต้องใส่สองนิ้วครึ่งมันจะพอดี แต่มันบ่มีก็เลยใส่อันนี้เอา สองนิ้วแล้ว เสริมเหล็กเข้าไป ยกขึ้นแบบจุๆเลย เฮ็ดเบ็ดเสร็จ แล้วนะก็ประมาณหมื่น หนึ่งหมื่นครับ รวมหันค่าน้ำมัน รวมค่าน้ำมันไปซื้อของ เบ็ดเตล็ดอีกนิดหน่อยๆครับบ่เกินหมื่นสองนะครับ ต้นทุน เฮ็ดเทื่อแรกมันเที่ยวเข้าไปซื้อหลายรอบเปลืองน้ำมันหลายรอบครับมันเลยแพงจักหน่อย แต่ว่าถ้าเฮาเฮารู้จักเหลี่ยมจักลายมันแล้วเนี่ย งบบ่เกินหนึ่งหมื่นครับ ได้ใช้แน่นอนเครนแบบนี้ อันนั้นเฮาเฮ็ด ขึ้นมาสูงนิดนึงเพราะว่า เฮาต้องดึงตัวนี้เข้าไปครับดึงตัวนี้ เฮาบ่ได้เฮ็ดปล่อยคือของเขาเจ้านะครับบางของเขาเจ้านะ หม้องนี้เขาเจ้าเฮ็ดปล่อยเลยนะแล้วก็ยกเลยแต่เฮาเฮ็ดดึงซอยนะ เวลาแล่นตัดร่องก็จะลำบากนิดนึง เพราะว่า บ่ได้เป็นเครนกลางคือของเขาเจ้านะครับ เครนอยู่ เอ่อ กลางรถนะ ของเขาเจ้ามันเป็นสองกระบอกแยก ใบดัน กระบอกก็ซื้อมาใส่ใหม่ของเขาเจ้านะ เขาเจ้าก็ติดใบดัน มันสามารถดันทางได้ แต่อันนี้มันต้องถอด ใบดันออก แล้วก็เราใส่ กระบอกเก่าครับ กระบอกใบดันหน้า เบิ่งความสูง ยกสูงนะครับ เนี่ย สูงสุดก็ประมาณประมาณนี้ครับผม รถสิบล้อคอกสูงก็ใช้ได้ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดก็ ลองเฮ็ดเบิ่งได้ครับผม งบประหยัด ทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียของมันนะครับ เฮ็ดแบบนี้มันก็ต้นทุนมันถูกมันต่ำก็ใช้ได้คือกันนะครับ ถึงมันสิยกได้บ่หลายนะครับ แต่มันก็ ค่อยยกไป ทีละสามสี่สอบอยู่เห็นว่าก็ได้ ก็ใช้งานได้คือกันนะครับ ส่วนอีกแบบที่ใส่คานกลางมันก็ ต้นทุนมันสูงนะครับ พวกคอนโทรล แล้วก็กระบอก แล้วก็สายไฮดรอลิก ไหนจะเหล็กอีกนะ ก็เบิดหลายเติบ หลายบาทอยู่ กระบอกเราก็เอากระบอกเดิมครับ บ่ได้ซื้อนะ เบิ่งตัวนี้ ตะขอที่เราเฮ็ดใหม่มื้อเช้าเฮ็ดเสริมเข้าไป มันจั่งบ่ห่างหลายนะครับ รถ ไอ้ตัวผ้าเนี่ยมันจั่งบ่ส่าย ลดการส่าย ก็จะมี ทีมงานยก ยกผ้าใส่ เกาะตะขอ สองคนครับ ใส่สองคนกำลังพอดี ถ้าคนเดียวเนี่ยเมื่อยครับผม บางจังหวะมันต้องใส่สองคนบางตัว ผ้ามันใหญ่ครับ ซอยกันดึง ใส่สองคนกำลังพอดีส่วนอยู่ข้างเทิงนะ ตามจริงแล้วเนี่ยถ้าผ้ามันแบบเทแล้วผ้ามันออกเบิดนะมันเทมันออกเบิดเนี่ยเฮาก็บ่ต้องเอาคนขึ้นไป ข้างเทิงนะแต่อันเนี้ยผ้ามันเทเทมันออกบ่เบิดเฮาก็ต้องเอาคนเนี่ยขึ้นไปข้างเทิงอยู่คนหนึ่ง ก็พอแล้ว เอาไว้ถ้าดึงผ้าออก จากหัวมัน เบิ่งจังหวะนี้ว่าจั่งใด จะใส่อีกครับ อันนี้ก็เชียงโอ้ รอบนี้สามสิบถึงสี่สิบห้าโลพอดี แต่ละ แต่ละผืน บัดทีนี้เราสามารถ ใส่สี่ผืนเรียงกันไปเลยนะเพราะว่าตะขอมันมีสี่ชุดครับ ตะขอห้อย แต่เก่าก็เอาใส่ร่วมกันเนาะ บัดทีนี้เฮ็ดแยกไปเลยก็ได้คือกัน จัดไป จุจุ ส่วนคานหน้า มันก็ รับน้ำหนักหลาย บ่ว่าสิเป็นเคียนแบบนี้หรือว่าเคียนคานกลาง รับน้ำหนักหลายคือกันเบิดนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะระวังตัวนี้นี่เห็นบ่ คานตัวนี้เนี่ยต้องระวังนะ ผมก็เลยเฮ็ดเหล็กตัวนี้ขึ้นมาเสริมเนี่ยดึงไว้นะ ถ้าเราบ่เฮ็ดเหล็กใส่เนี่ย คานทางหน้าน่ะมันจะโยกไปโยกมานะ โอกาสที่มันจะ ฉีกขาดเนี่ยจะมีสูง เราก็เลยเฮ็ดเสริมเข้าไปมันก็ช่วยบรรเทาได้นะ ดีกว่าบ่เฮ็ดใส่ ส่วนที่เหลือก็ บ่มีปัญหายังบ่เจอปัญหาอิหยังนะครับ ตอนเฮ็ดใหม่ๆน่ะก็พ้อปัญหาหลายอย่างอยู่แต่ก็เฮ็ดเก็บรายละเอียดไปเบิดแล้วนะ รายละเอียดเราเก็บไปเบิดแล้ว เฮ็ดปีแรกเนาะก็คือปีที่แล้วน่ะปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้ปีหกแปดครับยังบ่พ้อปัญหาอิหยังครับ มีแต่สิเสริม พัฒนาให้มันแบบ อันนี้ขึ้นไปเนาะ ให้มันดีขึ้นนะครับ ไอ้ตัวดีดกลับ บางเจ้าเขาก็เฮ็ดสปริงใส่นะ เพื่อเวลาเขาปลดแล้วปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวตะขอมันจะดีดกลับมาตำแหน่งเดิม แต่อันนี้เขาก็ใส่คนเอานะ ใส่คนเฮ็ดเพราะว่าเขายังบ่ได้ติดใส่แต่ข้อดีของมันก็คือถ้าคนใส่น่ะคนเป็นผู้เกาะตะขอเนี่ยมันก็จะได้แบบทวนนะเออเป็นการทบทวนว่าเออตะขอมันทำงานดียังยังเฮ็ดงานดีอยู่นะครับตะขอเหมือนกับการเช็คสภาพไปในตัวนะอ่ะแปลงนี่ก็ใกล้เสร็จแล้วเบิดแล้วยังบ่ทันชั่วโมงนะมันมันหน่อยครับหัวมันหน่อยเดี๋ยวเรามาเบิ่งขึ้นไปรอบนี้เป็นการตัดสินใจเพื่อมีคนอยากได้เคียนแบบนี้นะถ้าซ้ำนี้นะใส่เทื่อละสี่ละห้าก็ได้นะครับมันบ่หลายเวลาก็ก็จะประมาณนี้ของเขาเจ้านะเขาจะเฮ็ดปากแคบครับปากแคบเวลาใส่มันจะมันจะแหย่กันพอดีเนาะการใส่ของผามันก็จะน้อยลงใส่ไปสี่พื้นแล้วยังได้อีกอยู่จังหวะนี้ว่าจังได <laughs> คนเก็บกันย่างเมื่อยย่างแล้วตอนนี้ลอยละโอ้รอบนี้จัดไปหาเลยครับผามันบ่ใหญ่มันมันบ่หลายสามารถยัดได้ครับหายังรับน้ำหนักได้จัดไปจูๆครับประมาณนี้ครับผมกำลังพอดีสำนีก็พอแห้งแล้วค่อยไปทีละหน่อยนะครับอย่าไปฝืนหลายนะครับบ่แม่นยัดใส่ยัดใส่จนแบบเกินพิกัดมันนะมันส่งผลหลายอย่างนะครับกระบอกเอ่อไฮดรอลิกแล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกแล้วก็พวกชุดคานเนี่ยมันจะสึกหรอเร็วถ้าเกินกำลังมันเกินแบบหลายโพดนะ หลังจากนั้นก็ถอย เอาลงแล้ว เนี่ยมันเสียเวลาตรงนี้แหละ ถ้าแบบ ผ้าที่มันปลดออกเบิดเลยนะ มันจะบ่เสียเวลานะครับ เวลาเราเทลงปุ๊บเราสามารถถอยได้อัตโนมัติเลย มันก็จะบ่เสียเวลานะ หาก ชอบ หากสนใจ หาก มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำ ทางเพจ Dream service mdf แล้วก็ช่อง YouTube Dream service mdf สวัสดีที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับ สวัสดี พี่น้องทุกคนนะ ขอบคุณหลายๆบาย แล้วเจอกัน อี พี ต่อไป